การรถไฟความเร็วสูงแห่งประเทศจีนที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว รถไฟความเร็วสูงเป็นแนวโน้มการพัฒนารถไฟของโลก และเป็นสัญลักษณ์สำคัญแห่งความทันสมัยด้านการจราจร นับวันจะยิ่งได้รับความสนใจจากนานาประเทศมากยิ่งขึ้น หลายปีมานี้ ภายใต้การดูแลและส่งเสริมอย่างแข็งขันของรัฐบาลจีน รถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนจึงได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จีนเริ่มศึกษาวิจัยเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง ได้เริ่มก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงจากจินหวงเต่าเซินหยาง ซึ่งเป็นโครงการแรกและสร้างจนแล้วเสร็จ ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จีนได้เริ่มดำเนินโครงการเพิ่มความเร็วให้กับรถไฟทั่วไปในเส้นทางต่างๆ ทั้งหมดนี้ได้ช่วยให้เราเรียนรู้และสะสมประสบการณ์อันล้ำค่าในการพัฒนารถไฟความเร็วสูงอย่างมากมาย